สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพามาเล่นสวนน้ำกันนะคะ ว้าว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 จังเลยนะคะ ว้าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืม เพราะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราจะเด้งมาในไลน์เลยนะคะว้าว วันนี้เราจะมาเล่นสวนน้ำกันสวนน้ำที่วีโรนะครับ เป็นสวนน้ำสุดท้ายที่ผมเล่นนะครับ ก่อนจะปาบานนะครับ แล้วก็นั่นคือพ่อผมนะครับที่มองหันหน้ามาตรงกล้องเลยนะครับ แล้วผมก็กำลังปีนสไลเดอร์ แล้วก็มีสไลเดอร์แดงมีสไลเดอร์โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับมีนี่ด้วยเนี่ยไอ้กล่องเนี่ยถังปุ้งเลยอ่ะ นี่พ่อผมนะครับกำลังลองเลย แล้วก็นี่คือผมนะครับ เสื้อดำ โอเคแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ bye สวัสดีครับเรื่อง Andaliflive นะครับดูสไลเดอร์ครับ ผมกำลังกิ้งมาครับว้าย
ดาลงมาลงมาลงมาดาลงมา
ถึงแล้ว
ลงมา ดาลงมาลูกลงมา ว้าว <laughs> ดา อาดา
ฝากติดตามผมด้วยนะครับช่อง Andaliflive จะทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมดูเลย